สวัสดีครับ My-80 Bike มาแล้วครับ พบกับ My-80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเฮียเป้ก็ได้ส่งมอบความสุขอีกแล้วนะครับผมกับจักรยานพับยอดนิยมนะครับผม ต้องบอกเลยว่า เป็นจักรยานพับ Dahon Boardwalk นะครับคันแรกที่เราได้ทำ ปกติบ้างนะครับ จริงๆแล้วเราอันนี้เป็นคันที่3นะครับของ Boardwalk ในซีรีส์ปี 2024 นะครับ คันแรกสุดที่เราถ่ายไปเนี่ยจะเป็น สีเขียวนะครับก็คือเป็นสี Stone Green นะครับ คันที่2ก็ เป็นสีเบจแต่ว่าอะไหล่ดำคันนี้ครับผม เป็นสีม่วงนะครับต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากเลยครับผมเป็นเพื่อนๆของผมเองครับแนะนำมานะครับจริงพี่เขาโดนคันแรกไปแล้วนะครับเป็นจักรยานพับตัว Altair Liberty M Spec คันนี้นะครับก็ของคุณแฟนเขาเองนะครับผมก็เลือกเป็น Boardwalk สีม่วงนะครับบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนอกจากทรงที่น่ารักแล้วสีเนี่ยโหมันเรียกว่าเตะลูกตามากนะครับแล้วก็ เลยขอแต่งให้มัน clean นะครับคันนี้เนี่ยก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมไม่เยอะนะครับเป็นรถที่เป็นวินเทจแบบสปอร์ตเราจะไม่ได้แบบอัดชุดขับพลังอะไรไปเลยนะครับก็คือว่าเน้น component ที่มันดูเรียบๆบางๆนะครับเพราะว่า ให้ผู้หญิงขี่เนาะถ้ารถมันดูบางๆมันก็น่ารักแล้วก็ เข้าทรงนะครับคันนี้ถามว่าทำอะไรบ้างนะครับก็ คันนี้เลยเนี่ยก็คือเรามีการ เติมบังโคลนนะแบบหน้าแคบเข้าไปนะครับเป็นรุ่นขาฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ยาง เปลี่ยนจากยางที่เป็นตัวขอบส้มเดิมเนี่ยเป็นยาง Schwalbe Kojak เพื่อให้ performance มันดีขึ้นเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย ลูกค้าคันนี้เนี่ยเจ้าของรถคันนี้ก็คือก็คงขี่อยู่2ที่อ่ะไม่ขี่สกายเลนก็ขี่ที่หนองบอนนะครับแต่ตัวที่มันขี่ลื่นๆเร็วๆหน่อยก็โคแจ็คกับบังโคลนหน้าแคบเนี่ยมันจะพอดีกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Boardwalk ในปี 2024 เนี่ย เรียกว่ามันเป็นการ change แบบค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนกับมัน main change เลยคือ โอเคแหละตัวเฟรมเนี่ย Boardwalk เป็นรถที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์อยู่แล้วคือเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนองศาเฟรมเนอะแต่ว่าคันนี้เนี่ยที่บอกว่า main change คือมันเปลี่ยนล้อแล้วนะครับในปี 2024 นะครับเปลี่ยนเป็นล้อขอบสูง2ชั้นแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เราคิดว่าถ้าเราใส่ยางบางๆนิดนึงนะครับ กับบางคนที่เป็นแบบทรงหน้าแคบเนี่ยโอ้มันจะน่ารักมากๆเลยนะครับคันนี้ก็เลย คอนเซ็ปต์นี้เลยทีนี้เนี่ยด้วยความที่ เราก็เป็นคนที่ชอบแนะนำเรื่องเบรกเนอะเพราะว่าถ้าเรารถมันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยขอเบรกแจ่มๆสักชุดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นอะไรที่มัน perfect มากๆเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นขี่นะครับคันนี้ก็เลยมีการเพิ่มเติมนะครับในส่วนของก้ามเบรก Shimano Alivio T4000 สีเงินนะครับแล้วก็ตัวมือเบรกตัว Shimano Dura Ace เข้าไปนะครับสุดท้ายก็ ตบงามๆด้วยบันได Wellgo สีม่วงที่มันเข้ากับรถสักคู่หนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าบันไดตอนแรกเนี่ยก็ถามสีเงินมาแหละแต่พอเห็นสีม่วงปุ๊บโอ้โหแบบไม่ต้องคิดครับผมมันจะมังคุดขนาดนี้แล้วมันต้องให้ครบบันไดก็เลยเป็นอะไรที่ต้องเป็นสีที่ไปกับตัวรถได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบกล้องมาถ่ายให้ชมวันนี้ใกล้ครับมาดู detail ครับคันนี้ ว่า step basic ของคันนี้เนี่ยมันเป็นยังไง และเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ถ้าเราคันนี้ทำต่อเนี่ย อะไรจะโดนเป็นชิ้นต่อไปนะครับ โอเค บังโคลนขาวฝรั่งเศสเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นบังโคลนที่อมตะมากครับผมใครเห็นก็ชอบนะครับแต่มันจะเหมาะกับยางที่ผอมๆหน่อยนะถ้าใส่ยางอ้วนๆพวก 1.5 เนี่ยมันจะล้นๆปริ้นๆนิดนึงนะครับจริงๆก็ใช้ได้แหละแต่ก็ใส่ยางผอมๆมันจะน่ารักกว่านะครับผม มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ Boardwalk 2024 สีม่วงนะครับ cockpit คันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับ มือเบรก Shimano Dura-Ace R780 นะครับ shifter เดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ สายเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับเป็นลายของเราพร้อมกับ cable tie สีม่วง บอกแล้วว่าร้านนี้มันบ้าบอครับผมมันต้องสุดทุกรายละเอียดครับผมรถม่วง cable tie ม่วงเรามีจัดให้มันครบๆเลยนะครับ ก้ามเบรกตัวนี้นะครับก็เป็นก้ามเบรกที่ว่า เป็นรุ่นปัจจุบันแต่ rare item เพราะตัวนี้นะครับเป็นก้ามเบรกที่เราได้รับการส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยครับ บอกเลยว่า หายากนะไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมแต่เรามีนะครับ ของหายากแต่เรามีนะครับ ข้องอเบรกตัวนี้เราจะมีการเปลี่ยนหัวเป็นหัวใหญ่นะเพื่อเวลาเราพับแล้วสายมันโดนดึงไปจะได้ไม่ฉีกขาดตรงนี้นะครับ เป็นความใส่ใจที่เรามีให้ลูกค้าเราทุกคนเลยครับผม ยางก็ Schwalbe Kojak นะเป็นยางที่ผมบอกเลยว่าโคตรดุดันนะครับ รถในร้านผมเนี่ยกว่า 90% จะเป็น Kojak นะจะมีแค่บางรุ่นนะครับที่ใช้ตัวอื่นเพราะว่ามันใส่ Kojak ไม่ได้นะครับ ให้ดูสีม่วงครับ กับเพจทองทองเนี่ยต้องบอกว่าสีม่วงกับสีทองเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นสีสันกันที่มันเข้ากันแบบสวยมากๆจริงๆครับผม เมื่อก่อนใครดูเราทำคิวอุดนะสีประมาณนี้จะเป็นอะไรทองทองนะผสมไปโอ้โหเรียกว่าโคตรเนียน นะครับเนียนตามากนะครับ ชุดนี้ยังเดิมอยู่นะยังไม่ได้อัปเกรดนะครับก็ยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ แต่เชื่อได้เลยว่าเบาะเดิมอยู่ไม่นาน นะครับเบาะหนังจะอยู่ตลอดไปนะครับ บันไดนะครับผมก็ให้ดูสีนะครับเทียบกับตัวรถครับใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับเฉดนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ บันไดปลดเซลเวลโกสีม่วงเนี่ยนานๆมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็บางคนตรงขาวฝรั่งเศสเนี่ยครับที่เราจัดการ fitment ให้มันเป๊ะๆนะครับ บอกเลยว่าสุดลิ่มนะครับในเรื่องของการ fitment นะครับ Detail ของคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสีที่ เจ็บจี๊ดจริงๆนะครับตั้งแต่ขาย Boardwalk มานะครับ อันนี้เป็นสีม่วง ที่สวยงามมากๆเลยครับผมนานๆแต่เจอทีนะ เราเคยเจอ ทีแล้วครับผมจะเป็นสีม่วงแบบสีด้านนะกับตัวดรคอนปี 2013 นะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นตัวแทนเลยครับผม ก็มีทำไปหลายครั้งอยู่ครับกับสีม่วงแบบนั้นแต่สีม่วงเงาแบบนี้แล้วเพจสีทองเนี่ยผมบอกเลยโอ้โห มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆครับ พูดอะไรก็อินนะสีเนี่ยบอกเลยว่า ผมไม่ได้มีความสนุกสนานกับการทำรถให้มันดีอยู่แล้วไอ้เรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมันโอเคแล้วเรื่องหนึ่งที่เราต้องใส่ใจความปลอดภัยนะครับส่วนเรื่อง mood and tone เนี่ยเป็นสิ่งที่เราบอกเลยว่า เป็นอะไรที่เราชอบมากอ่ะการจัดรถให้มันแบบ สีมัน match กันหรือว่าแบบอะไรที่แบบมันกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ได้รถแบบที่มันน่ารักอย่างนี้ไปอ่ะก็จะรถจะได้ขี่บ่อยเพราะว่าเวลาขี่แล้วมีความสุขไงว่าคุณมีรถที่มันสวยๆอ่ะ ขี่แล้วมีคนเข้ามาตุมตอมเฮ้ยพี่รถพี่ซื้อไหนสวยจังเลยอะไรเงี้ยมันจะภูมิใจมันจะภูมิใจ อยากมาขี่ทุกวันเลยนะครับจะได้มีคนเข้ามาแบบ เข้ามาคุยกับเราแล้วก็แบบเหมือนกับมันก็ได้ปฏิสัมพันธ์กันนะมันก็มีสังคมที่วงกว้างขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับ ในส่วนอื่นๆก็ ผมว่าต่อไปเนี่ย อันนี้ก็คงไม่แพ้ที่โดนเบาะหนังนะครับแล้วก็ปลอกแฮนด์ที่สีเข้ากันนะครับจะได้แบบเป็น mood tone ที่แบบมัน perfect นะครับตอนนี้ก็ ไปขี่ก่อนนะครับไปขี่เพื่อสุขภาพที่ดีก่อนแล้วเรื่องแต่งรถเป็นเรื่องที่ค่อยๆตามมาก็ได้นะครับสำคัญก็คือรถที่ดีก็ขี่ให้มันดีๆนะครับปลอดภัยมันก็จะมีกำลังใจขี่ต่อไปนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอาละครับสวัสดีครับผม หากเพื่อนๆท่านใดชมและชอบคลิปนะครับก็สามารถที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้ให้คนอื่นนะครับ ให้เห็นคลิปที่เราคิดว่า มันใช่มันให้ข้อมูลที่ดีแล้วมันก็มีแนวทางอะไรให้เราได้รับชมกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคลิปเรียววิวของเราปีนี้เนี่ย ก็น่าจะ300แล้วนะครับ300อย่างว่าน่าจะประมาณ300อะเนอะคือเคสมันเยอะมากจริงๆมันมีเคสเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าเราก็ถ่ายได้ไม่เยอะเพราะเรามีจำกัดนะครับก็จะพยายามคัดอันที่แบบ มันมีแนวทางมีคีย์มีอะไรให้เพื่อนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้หรือว่าปรับใช้ในการเลือกจักรยานพับคันแรกให้เพื่อนกันนะครับผมไปอย่างนี้นะครับผมสวัสดีครับ ไถ